สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ เรามาอยู่ในหน้าของ หนึ่งหกแปด พี Bet กันนะคะทุกคนวันนี้พกทุนมาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นจ้า เรามาเล่น bet ละร้อยกันเลยค่ะทุกคน ในหน้าของ Lucky Neko แมวนำโชคนั่นเองจ้าทุกคน มาดูมาดู อือหือซูชิมา ห้าสิบบาทแต่เล่น bet ละร้อยได้ห้าสิบนะทุกคน ซูชิสี่แถวเจบอทคูณสี่ คูณสี่แล้วยังได้หกสิบบาทอยู่เลยนะทุกคนนะ คูณแปดแปดสิบ ซูชิสองร้อยคูณสี่แปดร้อยบาท โอ้โห นักขนาดนี้หกสิบมาอีกไหม โอ้โหกดมาสามหกศูนย์ โอ้โห ยาวๆกันไปเลยนะ จังหวะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตแตกเลยนะคะทุกคน สำหรับ หนึ่งหกแปด พี Bet กันนะจ๊ะ เงินรางวัลรวมเมื่อกี้นะ โอ้โห สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าเป็นคุณผู้ชมทางบ้านสามารถเลือกได้เลยนะทุกคน กำไรมา สามพัน กว่าบาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลด bet แล้วลอง ลด เอ้ยเดี๋ยวลองซื้อดูนะทุกคน ซื้อ feature กันเลย สามเจ็ดห้า ไม่เอาดีกว่าเยอะไป เอา bet นิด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 พอ จะดูว่าถ้าซื้อ feature เนี่ยมันจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ โอ้ scatter scatter มาแล้วสามตัว สี่ตัว เรียงกันที่หกเจ็ดตัวเนี่ย ไม่เข้าว่ะ อืม ไม่ไม่นี่นี่โอ้โหสี่ตัวก็พอแล้วนะคุณผู้ชม ไป ไปดูกันการหมุนสิบครั้งเนโกะ ยัง โอ้โห ไข่ม้วนสลายม้วน เออสลายม้วน รางวัลคูณหกนะจ๊ะทุกคน มันจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆ ไอ้คูณสิบแล้ว Lucky Neko ถ้าเราซื้อ feature มันจะ เหมือนให้แต่ตัวคูณวะ รู้สึก รู้สึกแบบนั้นนะ ปกติเลยอะเคยได้ เคยหมุนแบบสิบครั้งอะไม่เคยได้สัก ไม่เคยได้สักบาท แต่ได้ตัวคูณเยอะมาก อืม คูณสิบหกไป ยี่สิบหกจุดหกศูนย์ ได้ทุนคืนปะเนี่ย สี่สามร้อยเนี่ย ตัวคูณเนี่ยมาเยอะ อืมไม่เข้าเลย ตัวคูณยี่สิบสองแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่า สุดจริงวะ ไม่เข้าเลยนะทุกคนถ้าซื้อฟีเจอร์นะ แต่ว่าแล้วแต่รอบนะทุกคนเงินรางวัลรวม หกสิบแปดบาทจุดแปดศูนย์ สตางค์นะคะทุกคนกำไร สองพัน กว่าบาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ